คนไข้นะมีอาการปวดไหล่เรื้อรังมานานแล้วนะ ปัญหาคือตอนนี้ไหล่บวม แต่เจ็บมา 2-3 ครั้งแล้ว อันนี้ไป MRI แล้วพบว่าเอ็นขาดเนี่ยตอนนี้ดูนี่เอ็นไหล่บวมหมดเลยนะเนี่ยที่มันบวมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากว่ามีน้ำอยู่ในข้อนะเนี่ยตอนนี้เราตรวจอัลตราซาวน์เนาะ เนี่ยคือดำๆเนี่ยมันเป็นน้ำนะน้ำมันเกิดจากการอักเสบภายในข้อที่มีเยื่อบุข้ออักเสบเนาะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีน้ำเยอะๆแบบนี้แสดงว่าเส้นเอ็นมีการขาดค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเกิดเอ็นขาดเยอะแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้คือน้ำดำๆนี่เป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ในข้อไหล่นะดูท่านี้ก่อนอยู่ท่านี้นะฮะอันนี้คือกระดูกนะอันนี้คือเส้นเอ็นอันนี้คือเป็นน้ำที่อยู่ในข้อไหล่เนาะ นี่พอบิดมาตรงนี้อันนี้เอ็นมันขาดยุ่ยไปเลย เนี่ยเอ็นตรงนี้ขาดเห็นไหม เนี่ยอันนี้ปกติมันต้องมีเส้นเอ็นตรงนี้มันยุ่ยไปเลย นะแล้วมันเยื่อบุมันบวมเยอะนะอันนี้เอ็นขาดค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะเนี่ยแล้วเป็นน้ำไปหมดเลย นะเดี๋ยววันนี้เราจะดูดน้ำออกให้ก่อนเนาะเพื่อบรรเทานะแต่จริงๆเนี่ยเคสนี้น่าจะเป็น2กล้องแล้วเย็บซ่อมเส้นเอ็นน่าจะดีที่สุดนะครับ